คลิปนี้นะคะเรามาอยู่กับไม้บุกของ วี เอส นะคะ เป็นตัวที่นิยมมากเนาะนั่นก็คือ King Kong นะคะ วันนี้นะคะเราจะเอา King Kong มาสองตัวเลยเนาะก็คือเป็นตัวแรกกับตัว ltd นะคะ ก็ลองมาดูกันว่าความแตกต่างของสองไม้เนี่ย ในราคาที่มันต่างกันพันหนึ่งเนี่ย อะไรที่มันเหมาะกับเราเนาะ ต่อไปนะคะมาดูเทคโนโลยีของไม้นะคะ สองตัวเนี้ยมันจะมีเทคโนโลยีแรกก็คือเป็นเฟรมแบบ ที in วัน ที in วัน เนี่ยก็จะมีรูปเฟรม เอ่อสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนาะที่มันจะช่วยให้หน้าไม้มันไวขึ้นนะคะ เป็นรูปหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมเนี่ยเป็นเรื่องของแรงตึงของเอ็นนะคะ มันทำให้ เราเนี่ยขึ้นเอ็นปอนด์สูงได้ได้เยอะนะ อย่างอย่างสองไม้เนี่ยมันขึ้นได้ตั้งสามสิบปอนด์เนาะ แล้วก็เฟรมแบบรูปแปดเหลี่ยมนะคะ ที่ช่วยให้ ลูกตบเนี่ยมันแน่นขึ้นนะ แล้วก็เทคโนโลยีที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ก้านนะคะ เขาใช้ก้านแบบออกทากอนโดยบริษัทมิซูบิชินะที่มีความแข็งแรงแล้วก็สปริงดีขึ้นนะ แล้วก็เทคโนโลยีสุดท้ายคือ Homogeneous Tech นะคะ ก็คือ ไอตัวด้ามจับกับก้านเนี่ย มันจะไม่มีข้อต่อ ข้อดีของมันก็คือเวลาเราตีเนี่ยแรงมันจะถูกส่งไปยังลูกได้โดยตรงเลย ไม่ผ่านข้อต่อไม่มีตัวกั้นเนาะ ต่อไปนะคะ เราจะให้ไปดูคลิปคิงคองตัวแรกนะ ว่าตีแล้วมันเป็นยังไง ตีไปเมื่อกี้นะคะ มันก็คือไม้ kingkong x2 ii สเปคของมันเนี่ยก็คือ สี่ ยู นะคะ Balance Point สองเก้าห้าบวกลบสาม ขึ้น เอ็น ได้สูงสุด สามสิบ ปอนด์เนาะ แล้วก็ก้านเป็นก้านกลาง อันเนี้ยจะให้นิยามมันว่ามันคือไม้บุกสาย speed มันเป็นไม้บุกที่ตีสบายตัวหนึ่งเลยนะ คือน้ำหนักมันไม่ได้เยอะ มันจะมันจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสอง บวกลบสองเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะเบากว่าไม้สี่อยู่นิดนึง คือไม้สี่อยู่ประมาณ แปดสี่ แปดห้า แต่อันนี้มันแปด แปด ประมาณ แปดสิบสอง บวกลบสองนะคะ ไม่รวม เอ็น ไม่รวมกิฟนะ นิยามของมันเนี่ยคือไม้บุกสาย speed ตัวนี้เป็นไม้ที่ตีง่ายตัวหนึ่ง มันคล้ายกับ Woven เจ็ดสิบ เอ็กซ์ ตัวสีเขียวนะ ที่แป้งได้รีวิวไปในคลิปที่แล้ว ซึ่งไม้ตัวนั้นอะมันตีสบายมาก ตีง่ายมาก แต่เวลาลูกตบเนี่ยมันเบา เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ไม้ที่มันตบได้ แล้วก็ยังไวอยู่ แนะนำตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นไม้บุกนะ แล้วที่สำคัญเนี่ย เวลาที่เรารับลูกตบอ่ะ มันยังรับได้ทัน เออ ซึ่งเวลาที่เราไปใช้ไม้บุกอ่ะ เวลาที่เราเปลี่ยนไม้พลิกไม้อะไรเงี้ย เราจะทำได้ลำบาก เพราะว่าหัวมันหนัก แต่ไม้ตัวเนี้ยหัวหนักนะ แต่มันไม่เป็นอ่ะ ก็งงเหมือนกันว่า เอ้ย มันยังรับได้ดีอยู่เลย แล้วก็ลูกที่ออกจากไม้มี speed ด้วยนะ เออ เราเล่นหน้าก็ได้ เพราะว่าไม้มันไว ส่วนตบก็ตบได้อยู่แล้ว เพราะมันเป็นไม้บุก อ่ะ ก็นั่นแหละ มันคล้ายกับ เจ็ดสิบ เอ็กซ์ เนาะ ซึ่งเคยพูดไปว่า เจ็ดสิบ เอ็กซ์ อะ ที่แป้งตีอะ มันคล้ายกับเบฟสิบสอง เออ แต่เบฟสิบสองมันจะแข็งกว่านิดนึงนะ แล้วก็แข็งกว่านิดนึง น้ำหนักเยอะกว่านิดนึงนะ ตัวเนี้ยมันก็เหมือน เจ็ดสิบ เอ็กซ์ ซึ่งมันก็ feel ประมาณเบฟสิบสองที่มันตบได้อะ อ่ะ มันไม่เหมือนหรอกนะ มัน มันไม่มีตัวไหนที่เหมือนกันทั้งหมด แต่มันเป็น feel นั้น feel คล้ายๆแบบนั้นนะคะ เราก็เพิ่มน้ำหนักหัวเข้ามา แล้วก็ต่อไปเราจะไปดู kingkong ltd กันนะคะ ว่ามันจะเหมือนหรือแตกต่างกับตัวนี้ยังไงนะ อ่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะคือ kingkong x2 ltd เนาะ อันนี้ความพิเศษของมันก็คือสีมันสวยขึ้นนะ เทียบกับตัวแรก นี่ อันนี้สีมันดูพรีเมียมคลาสสิกมากขึ้นนะคะ ก็สเปคของมันเนาะคือ สี่ ยู นะคะ balance point สองเก้าแปดบวกลบสามหัวหนักกว่าตัวที่แล้วนะ แล้วก็ ขึ้น เอ็น ได้สามสิบปอนด์เหมือนกันนะคะ แล้วก็ความแข็งของก้านเนี่ย อันนี้ก้านจะอ่อนลงนิดนึงนะ อันตัวที่แล้วมันเป็นก้านกลาง ตัวนี้มันจะอยู่ประมาณหนึ่ง เออ มันลดมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ feel ที่มันแตกต่างนะ จากการที่ได้ตี ตัวเนี้ย มันจะดูแน่นขึ้น เวลาเราตบเนี่ย มันดูแน่น มันดูเต็มขึ้นนะคะ การ control ลูกเนี่ย หน้าไม้มันนิ่งขึ้น แล้ว คือความรู้สึก ตอนตอนตีนะ มันแน่นมันเต็มใช่ไหม แต่มันก็มีความทื่อความความแข็งของมันอยู่ในตัว แต่พอจังหวะที่ลูกออกจากไม้ปุ๊บ มันเหมือนไม้มันช่วยดีดนิดนึง นิดนึง เออ ทั้งที่จากที่ตบแล้วมันดูแข็งแข็งทื่อๆอยู่แต่พอลูกจะออกจากไม้ปุ๊บ มันเหมือนมีแรงดีดอะไรไม่รู้ ซึ่งตัวเนี้ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้น อันนี้คือดีดดีดเลย เออ ดีดดีดเลยนะคะ มัน คือเราตีไงมันออกไปแบบนั้นเลยอะแต่ส่วนตัวเนี้ยมันจะแน่นมากขึ้น ถามว่าสองไม้เนี้ยมันมันแตกต่างกันยังไงเนาะ ตัวเนี้ยราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ความแตกต่างคืออันเนี้ยใช้วัสดุที่เกรดรองลงมา ส่วนตัวเนี้ยใช้วัสดุ สี่สิบ ที นะ สี่สิบ ที ซึ่งถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยราคาอาจถึง สี่พัน ปลาย ห้าพัน ปลายได้นะคะ แต่ใน วี เอส เนี่ย เราได้ไม้ที่แข็งแรงวัสดุเกรดดีในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถือว่าคุ้มมากนะคะ แล้วก็ความแตกต่างของการตี คือเราจะต้องเลือกไม้ให้เหมาะกับตัวเองนะ อย่างแป้งเนี่ย ถ้าถามว่าแป้งเลือกไม้ไหนนะ แป้งเลือกไม้นี้ เพราะไม้ตัวเนี้ย มันจะช่วยเราผ่อนแรงนิดนึงนะ ด้วยน้ำหนักที่มันถ่วงหัวไม้ไว ช่วยในเรื่องของการพลิกไม้ได้ไว แต่ตัวเนี้ย มันไม่ มันไม่ไวเท่าตัวแรก แต่ใครที่แรงเยอะแรงถึง คุณจะตีไม้ตัวนี้ได้แบบเต็มประสิทธิภาพมากนะ คุณจะตบได้แรงมาก ตัวเนี้ยตบไม่แรงเท่าอันนี้หรอก เออ แต่มันจะได้เรื่องของไม้ไว อ่ะ ตีเกมรับได้ด้วย ตัวนี้ก็ตีได้นะ แต่เกมรับตัวนี้ดีกว่า แล้วอันเนี้ยมันก็ตบได้แน่นมีพลังมากกว่า control ลูกได้ได้ดีกว่านะคะ ก็ลองตัดสินใจกันดูนะคะ ใครที่มีงบจำกัดนะคะ ในราคา สองพัน มีทอน ก็แนะนำนะไม้เนี้ยมันเป็นไม้บุกเป็นสาย speed ที่ตีดีตัวหนึ่งเลย ส่วนอันเนี้ยมันเป็นตัวขั้นกว่าขึ้นไปอีกอะเออ มันก็ให้พลังแล้วก็ตบได้เต็มตีได้มันขึ้นถ้าแรงถึง
ตีคิงคองแล้วเป็นไงบ้าง ชอบอันไหน
ชอบอันนี้มากกว่า ชอบอันนี้มากกว่า
เพราะ เพราะ
เพราะ
เพราะอะไร
มันตีง่ายกว่า เพราะว่าอันนี้ อันนี้มันแข็งกว่า แล้วก็แบบมันต้องมันมันกระด้างกว่า
ก็
เป็นไงบ้าง
ตัวนี้รู้สึกว่าเหมือนตีง่ายครับวันนี้แบบมาตีวันแรกในรอบประมาณสองสามเดือน ก็เหมือนว่าไม้แบบ control ง่าย แล้วก็รับหรือว่า save หรือว่าอะไรเงี้ยฮะรู้สึกช่วยส่งดี แล้วก็บังคับบังคับได้ดีฮะ
ตบดีปะ ตบดีไหม
ตบดีตบดีเลย
แล้วเวลารับอะ
ไม้นี้ตีง่ายฮะ รับโอเค แต่ว่ายังไม่ได้ดีมากเวลาสะบัดอะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะควบคุมอาจจะยากหน่อย แต่ว่าได้อยู่ฮะสำหรับสำหรับแบบเพิ่งเริ่มหรือว่าอะไร
แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็อย่าดูอย่างเดียวนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ